ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันหลังเลขออกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครโชคดีบ้างคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับคนที่ก็ซื้อได้นะคะ ซึ่งตัวที่เลขออกมานี้ก็คือเขาอั้นเกือบทุกเจ้านะคะ ยินดีกับทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กทางช่องด้วยนะคะ งวดนี้เลขเข้าหลายสำนักนะคะ ขอแอดก็ขอบอกก่อนเลยเนาะว่าท่านไหนที่มีโชคแล้วหรือ จากช่องใหญ่ช่องไหนหรือทางวัดไหนก็ขอเชิญร่วมบุญกับทางเขาด้วยนะคะ เพราะทุกตัวเลขมีที่มาที่ไปเนาะว่าอีกอย่างเราจะได้เพิ่มดวงของตัวเอง เพื่อจะได้มีโชคไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะฝากหรือจะทักมากับทางเอสก็ได้นะคะเอสมีทุกช่องเลยนะคะ เลขบัญชีนะคะ เดี๋ยวเอสก็หรือเบอร์โทรก็ได้นะคะ ทางช่องแม่สาวดำนะคะ ช่องพ่อเทือง ช่องรัตมณีชาแนล ช่องเอสประวัตินะคะ หรือท่านใดที่ติดตามช่องใหญ่แล้วก็เชิญเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราต่อบุญต่อยอดของเราเองนี่คือจะได้มีในความเชื่อส่วนตัวนะคะ เพราะเอสเองก็มีโชคตลอดนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเพราะเรามีทุนน้อย ตัวไหนที่เราซื้อหนักมันก็ไม่เข้า มันอยู่ที่ดวงกับบุญวาสนาของเราเนาะ จะเพิ่มให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูตัวเลขที่สำนักไหนเข้านะคะ อันดับแรกก็ของปู่คำแสนเลยนะคะ อย่าไม่พลาดเลยนะคะ ให้ต่องวดนะคะ ดูเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ <coughs> โทษค่ะ ของปู่คำแสนนะคะ สุดยอดของปู่เขาจริงๆเลยนะคะ ปู่เจ้ากาดำนะคะ ให้ต่องวดนะคะ 735 ค่ะ แต่ก็ซื้อลอตเตอรี่2ใบนะคะ หาได้2ใบนะคะ ไปออกบนเลยอดเลยนะคะ เสียดายมากค่ะ ต่อไปของวัดกุดแห่นะคะ 351 ค่ะ เสียดายมากๆนะคะ เพราะว่าทางวัดได้เลขมา คนก็ซื้อไม่ได้ คนงบน้อยก็ซื้อไม่ได้เนาะ คนมีตังเยอะเขาก็ซื้อได้ จ่ายครึ่งเขาก็ซื้อกันเยอะ เขาก็ได้ไปเนาะ นี่นะคะ วัดกุดแห่นะคะ ทางช่องใหญ่นะคะ อยากร่วมทำบุญก็เชิญเลยนะคะ หรือทักมากับทางเอสก็ได้นะคะ ของช่องแม่สาวดำนะคะ ปู่ศรีสุโธบอกแม่สาวดำนะคะ บอกเป็นเลขบอกบุญนะคะ 085 เพื่อท่านอยากจะสร้างองค์ปู่ไว้ที่ถ้ำนาคานะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ 83 เต็มๆค่ะ อันหมดทุกอย่างเลยนะคะ คุณยายฝันแม่นนะคะ ช่องพ่อเทืองค่ะ ฝันสองรอบนะคะ 735 ค่ะ ถ้าออกล่างก็โชคดีไปเนาะเป็นตัวเลขตรงกับปู่คำแสนนะคะ ลอตเตอรี่ก็ได้ซื้อออกบนก็ไม่ได้เซียนสว่างแดนดินนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ จริงๆแล้ว เขาวงกลมให้สามให้ตั้งสามแต่วันนั้นเอสหาปากกาไม่เจอค่ะ อยู่ที่ทำงานพอดีค่ะ จริงๆเขาวงกลมให้สามหางนะคะ9เอสก็ได้พูดบอกไปแล้วว่าเขาวงกลมทั้งสามพอดีเอสหาปากกาไม่เจอค่ะป้าพูนคุณป้าฝันแม่นทางช่องพ่อเทืองนะคะ ฝันเห็นเลขลอยแดงๆนะคะ เข้าที่8335เลยนะคะของปู่ฤาษีร่มโพทองค่ะ น้องกุมารยังแม่นเหมือนเดิมนะคะ น้องกุมารเน้นที่35นะคะของปู่นาคเข้าที่เลขทูบนะคะ เลขทูบที่ไปทำพิธีบ้านเอสเฮฮาบ้านรัตมณีชาแนลนะคะ375เพราะเราซื้อเราก็ต้องซื้อตัดอยู่แล้วนะคะ ตรงกับปู่นาคพอดีตรงกับปู่คำแสนพอดี กลับไปกลับมาเนาะถือว่าเข้านะคะส่วนเลขวิ่งปู578นะคะ วิ่งบน5นะคะ ยังไม่มีหลุดนะคะ แต่ก็ได้เจอเจ้าของ สูตร3 ล้านตัวจริงนะคะ3ใช้ยาสูตร3 ล้าน ให้วิ่ง2 กับ 8นี่เสียถมดินนะคะใส่ได้รับเป็นล้านอีกแล้วนะคะ035ค่ะก็วิ่ง5นะคะ เสียก็ชอบเลข5มากค่ะ จี้กงหลักกิโล ของท่านแรกนะคะ508กับ35ค่ะ เลขตัวเลขหลักกิโลไม่เข้านะคะงวดนี้ ไม่มี ปู่ชัยวาน หลวงปู่บอกถ้าไม่งวดนี้บอกไม่ถูกจะเลิกบอกนะคะถ้าบอกไม่เข้านะคะเข้า38ค่ะ วิ่งบนล่าง3นะคะ เข้าทั้งตัววิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ปู่สารคามเข้าที่35ค่ะ เลขน้องแมวก็351 531วิ่ง3ถือว่าเข้านะคะ ไม่ถือหรอกค่ะเข้าเต็มๆนั่นแหละค่ะ <laughs> นาคน้อยนะคะปู่เจ๊กมาบอกว่าจะให้ออกตัวนี้นะคะ แล้วล่างจะให้ออกตัวนี้นะคะ ก็ออกจริงๆค่ะ แล้วก็นาคน้อยก็ฝันซ้ำนะคะ35ค่ะ จากช่องพ่อเทืองนะคะ ลุงป๋องงวดนี้ ถ้าจับดีๆ3ตัวเลยนะคะ ลุงป๋องวงกลมให้38ค่ะ68 87 88 38เข้า2งวดแล้วค่ะลุงป๋อง หลังจากเงียบมาหลายงวด จากช่องสาวบ้านนาสวีเดนหนุ่มสวีเดนเลขน้องสาวเขานะคะ น้องเทวรัตน์นะคะที่ฝันคนแก่เขียนเลขให้583อายุ38นะคะ ดีใจกับเขาเนาะ เขามีตังค์เขาซื้อได้แล้วทางสายบุญนะคะ ขอพี่นางนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ ฝันแม่นทุกงวดค่ะ ฝันเลขตี038เห็นที่เลขสะพานก็38นะคะ คนฝันแม่น ที่อาจารย์เนี่ยให้ดูยัง อาจารย์เนี่ยนะคะเข้าต่อเนื่องแล้วนะคะ 2-3 งวดแล้วนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากเงียบมาหลายงวดแล้วค่ะ เด่น4 3 8จับคู่ให้38 4 3ตัว วิ่งก็38ปู่ฤาษีอินดำ53ค่ะ <coughs> ที่วัดดงนาเพลิน เลขซองคนศรีสะเกษนะคะ เข้าที่เลขตัวกันนะคะ กันที่83นะคะ ตัวที่มาใหม่เนาะ ว่าตัวเก่าค่ะนี่ตัวมาใหม่ไม่เข้านะคะ เลข2ค่ะ มาใหม่68กับ73ก็ต้องขอขอบคุณช่องใหญ่ๆนะคะ ทุกๆช่องนะคะ ที่ได้นำเสนอข้อมูล ดีๆมาฝาก FC เนาะ ก็ปีใหม่แล้วเนาะก็ปัจจัยมากน้อยเราก็ร่วมกันทำบุญเนาะ10 20อะไรก็ว่าไปเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขอั้นบางคนใจครึ่งก็ซื้อ แอดก็เสียดายมากเวลาแอดซื้อมันก็ เวลาซื้อก็ไม่ออกก็น่าเสียดายตังค์เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ